สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รัก เรามาดู ฤดูแล้งครับ วันนี้วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 64 แล้วครับท่านผู้ชม มาดูบ่อน้ำที่เราขุดไว้นะครับ สมัยนั้นเราใช้แมคโครขุดนะครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่บ่อนี้ก็ประมาณเนื้อที่ประมาณ1 งานนะครับท่านผู้ชม ความลึกก็ประมาณ 3 เมตรได้แล้วครับ ขอบบนนู่นนะครับ ช่วงฤดูฝนนี่น้ำหยุดอยู่ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ จมูกผมนี่นะครับ นี่ประมาณนี้แหละครับ ดูช่วงนี้ไม่มีแล้วครับ ดีนะครับที่ผมทดลองขุด สะดือไว้ครับ ขุดสะดือไว้ตอนนี้ยังมีน้ำให้เราใช้อยู่ครับท่านผู้ชม เราไปดูครับว่าสะดือที่เราขุดไว้ น้ำเหลือเยอะไหมนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่สะดือ ตรงนี้นะครับ ผมจำลงดินแล้วนะครับ ผมยืนตรงนี้ก็ความสูงก็ น้ำก็อยู่ประมาณ 1.60 เมตรประมาณนี้แหละครับ 1.60 เมตรนั่นนะหัวนมผมนี่นะครับ 1.60 เมตร ก็ถือว่า ใช้ได้ครับ เดี๋ยวถ้าฝนลงมาอีกก็เขาก็จะซึมลงมาครับ แต่ปีนี้คิดว่าคงจะ จ้างฝีมืออาชีพมานะครับ ขุดลงไปต่อครับ ผมคิดว่าน่าจะขุดประมาณอีกสัก1 เมตรน่าจะได้น้ำนะครับ แล้วผมจะเอาท่อซีเมนต์ลงนะครับ ท่อปูนลงนะครับท่านผู้ชม เพื่อไม่ให้ดินพังทลายลงครับแต่ปีนี้ ผมไม่ได้ตั้งใจขุดนะครับ เพราะผมขุด ประมาณ3 คนนะครับ กับเพื่อนนะครับ ขุดไม่ไหวครับเพราะเราไม่เคยขุด <laughs> เหนื่อยครับ แต่ต้องงานนี้ต้องจ้างฝีมืออาชีพมาขุดแล้วครับ เราจะมาเอาน้ำกันแล้วครับ ถ้าเราไม่ขุดสะดือน้ำนะครับ เราจะไม่มีน้ำใช้เลยนะครับ ดูท่านผู้ชม นี่รอบๆข้างแบบนี้นะแห้งหมดแล้วครับ ท้องบ่อ ท้องสระน้ำนี่ไม่มีน้ำเลยนะครับ ดีที่เขาอยู่ไปในสะดือน้ำนั่นนะครับท่านผู้ชม เรามาดูกันเลยครับ ก็ใส่ถุงมือไว้ป้องกันครับเพราะว่า น้ำประเภทนี้มันน้ำมันขุ่นครับเวลามันเข้าเล็บมือมันจะล้างยากครับท่านผู้ชม <laughs> เล็บมือดำไปแล้วครับ ไม่ต้องใส่เต็มครับเพราะว่าเดี๋ยวเราหิ้วขึ้นไปเนี่ยมันหนักมากครับ เราหิ้วขึ้นไปนี่หนักครับ <laughs> เราใส่แค่ครึ่งพอแล้วครับ ครึ่งถังพอครับ ครึ่งถังก็ประมาณ10 ลิตรแล้วครับ2 ถังก็20 ลิตรแล้วครับโอ้โหหนักมากครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ ผมไปรดน้ำต้นทุเรียนข้างบนครับ